สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ วิธีการวิเคราะห์ truss นะครับด้วยวิธีการของจุดต่อ คราวนี้ในเบื้องต้นเนี่ยก็ทวนหลักการคิดในประเด็นของ truss กันนิดหนึ่งนะครับก็คือ ในกรณีของโครงสร้างที่เป็น truss เนี่ยชิ้นส่วนที่ประกอบกันขึ้นมาเป็น truss เนี่ย แต่ละชิ้นมันจะเราจะออกแบบให้มันรับเฉพาะแรงแนวแกนนะครับนั่นก็หมายความว่า อาจจะเป็นแรงดึงหรือเป็นแรงอัดก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีโมเมนต์นะครับมีแค่แรงแนวแกนเป็นแค่อย่างเดียว นั้นความหมายของแรงดึงก็คือว่าชิ้นส่วนเนี่ย นะครับถูกความพยายามจะทำให้ ยืดออกนะถ้าเราเขียน free body diagram ก็จะเห็นภาพอย่างนี้ ในขณะที่ชิ้นส่วนที่รับแรงอัดก็มีความพยายามที่จะทำให้ชิ้นส่วนมันหดสั้นลงนะครับถ้าเขียน free body diagram ของชิ้นส่วน นะไม่มีโมเมนต์นะครับ อันที่2ก็คือ ชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเมื่อประกอบกันขึ้นเป็น truss เนี่ย เวลาเอาชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะประกอบเข้าด้วยกันด้วยจุดต่อแบบยึดหมุน นะครับหรือว่า pin หรือ hinge ก็แล้วแต่จะเรียกเนี่ย เหตุผลที่ใช้ pin หรือ hinge เนี่ยก็เป็นเพราะว่าอันที่1เพื่อให้แรงมันร่วมศูนย์กันนะครับ อันที่2ก็คือ คอนเซปต์ของการหมุนได้ก็คือไม่เกิดโมเมนต์นะครับอันนี้ก็คือประเด็นสำคัญ อันที่3นะครับก็คือ แรงที่กระทำกับ truss เนี่ยเราจะ เบื้องต้นก็คือเราจะออกแบบหรือบังคับให้มันกระทำเฉพาะที่จุดต่อเท่านั้น นะจะไม่มีแรงไปกระทำบน member นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยมันจะสอดคล้องกัน คราวนี้เราลองมาดู ตัวอย่าง โทษทีนะครับตัวอย่างนิดนึง นะว่าไอ้หลักคิดที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์หา แรงในชิ้นส่วน truss แต่ละชิ้นได้ยังไงเพราะว่าในการออกแบบเนี่ยจะออกแบบว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องรู้นะครับว่าแต่ละชิ้นรับแรงอะไรเท่าไหร่นะ สมมติว่า truss ที่ผมสนใจเนี่ย มีแรงภายนอกกระทำนะครับอย่างที่เห็นในรูปแล้วก็มี ขนาดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ ในการจะวิเคราะห์เนี่ย <coughs> ถ้าเราอยากจะรู้ว่าแรงในชิ้นส่วนนะครับมันเป็นเท่าไหร่เนี่ยสมมุติเรานึกอะไรไม่ออกเลยเนี่ย เราก็อาจจะบอกว่าโอเคงั้นลองเขียน free body diagram ดูซินะครับ เราก็อาจจะดึงเอาชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งมาเขียน free body diagram สมมติว่าผมดึงเอาชิ้นส่วน AH นะครับมาเขียน free body diagram ชิ้นส่วน AH จะวางทำมุมยังไงก็ได้นะครับอันนี้ก็ คือหมายความว่าตามความเป็นจริงบนโครงสร้างนะครับชิ้นนี้วางเอียงซีตาอันนี้เราเขียน free body diagram มันก็ต้องเอียงซีตา คราวนี้จากหลักเบื้องต้นเราก็รู้แล้วว่า ในการเขียน free body diagram เนี่ยนอกจากมีขอบเขตของวัตถุแล้วก็ต้องมีแรงใช่ไหมครับ แรงก็มีอยู่ 3 กลุ่ม อันนี้ก็ชิ้นนี้ก็จะมีเฉพาะแรงปฏิกิริยา ซึ่ง ถ้าเป็น pin เนี่ยจะเห็นว่าที่จุด H ก็จะมีแรง HA FHA ในแกน x แกน y นะครับ ที่จุด A ก็จะมีแรง FAH นะครับในแกน x แกน y ซึ่งสมมุติว่าเราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันเท่ากัน คราวนี้ภายใต้เงื่อนไขสมดุลเนี่ยพอเราเช็ค ผลรวมของแรงในแนวแกน x แกน y ปุ๊บเนี่ยจะเห็นทันทีว่า FAHX กับ FHAX เนี่ยจริงๆแล้วมันเท่ากันนะครับ เช่นเดียวกันกับแรงในแนวแกน y ฉะนั้นพอเรารวมแรงปั๊บ เราจะได้แรง FHA กับ FAH ซึ่ง ก็เท่ากันอีก ถูกไหมครับ เท่ากันอีก นะเพียงแต่ว่าทิศทางมันจะตรงกันข้าม คราวนี้การจะให้มันอยู่ในสมดุลได้เนี่ย อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ สมดุลของโมเมนต์ต้องเป็นจริงนะครับงั้นถ้ามีแรง 2 ตัวที่มีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามเนี่ย เราจะได้ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งว่า รูปนี้จะอยู่ในสมดุลได้ก็ต่อเมื่อ FHA FAH เนี่ยอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน คือทับกันนั่นเอง พบกันที่จุดเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆจะเขียน FHA FAH ตอนนี้เห็นแล้วว่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะกลับ สัญลักษณ์ AH หรือ HA ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นตัวแทนให้เห็นว่านี่มันเป็นแรงในชิ้นส่วน AH นะคราวนี้จะเห็นว่าเนี่ยใน 1 ชิ้นจะมีแรงแค่ ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะจริงๆ มันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ในการที่จะมาดู free body diagram ของชิ้นส่วน เวลาจะวิเคราะห์ truss นะ เพราะฉะนั้นมันไม่เชื่อมโยงกับตัวอื่นเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะใช้ก็คือว่า เราต้องหา ทางที่จะแสดงความเชื่อมโยง นะครับว่าแรงที่เกิดขึ้นในชิ้นส่วนกับแรงภายนอกเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง งั้น แนวทางที่ จะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นได้ก็คือ แทนที่จะมอง free body diagram ของชิ้นส่วน เราก็จะไปมองที่ free body diagram ของจุดต่อแทน เพราะว่าที่แต่ละจุดต่อเนี่ยมันจะมี หลายชิ้นมาพบกันใช่ไหมครับ แล้วก็มีแรงภายนอกกระทำได้ด้วยเนี่ย สมมติเราดูที่จุด H นะครับ เขียน free body diagram ของเฉพาะจุดต่อ H เนี่ย ก็จะเห็นว่าโอเค อย่างแรกมีแรงภายนอกนะครับ ก็เขียนให้มันตรงตามเงื่อนไขของรูปโครงสร้าง อันที่ 2 เมื่อกี้เห็นละจาก free body diagram ของชิ้นส่วน เราพบว่าถ้าชิ้นส่วน นะจะวางตัวยังไงก็แล้วแต่ นะถ้ามันวางทำมุมซีตาจะมีแรงอยู่ในแนวซีตา เห็นไหมครับ งั้นเราก็สามารถจะเอามาเขียนแรงที่เกิดขึ้นนะที่จุดต่อ H เนื่องจาก reaction จากชิ้นส่วนเหล่านี้ได้ แต่คราวนี้ไอชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดได้ทั้งแรงดึงทั้งแรงอัด จากเมื่อกี้จะเห็นว่าชิ้นส่วน AH เมื่อกี้รับแรงดึงใช่ไหมครับ ที่จุด H ลูกศรพุ่งขึ้นไปทางด้านบนขวา นะคราวนี้ถ้าเป็น reaction ที่ปรากฏบน joint H ก็ต้องพุ่งลงมาทางด้านซ้ายถูกไหมครับ อันนี้ก็คือตรงกันข้ามกัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูที่จุดต่อก็จะเห็นว่าแรงที่พุ่งออกจากจุดต่อ FAH เนี่ยมันเป็นตัวแทนของแรงดึง และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราอยากจะ แสดงถึงแรงอัดนะครับทิศทางของแรงก็ต้องกลับกันนั่นหมายความว่ามันจะชี้เข้าหาจุดต่อไม่ได้สนใจว่ามันจะชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวาไม่เกี่ยวเราดูแค่ว่าเทียบกับจุดต่อนะครับ คราวนี้ในการวิเคราะห์เนี่ยในการเขียน free body diagram เนี่ยเราไม่รู้มาก่อนว่าแต่ละชิ้นเป็นแรงอะไรนะครับแรงดึงหรือแรงอัด เพราะฉะนั้นในการเขียน free body diagram ตรงนี้สมมุติได้โอเคนะครับไม่ผิดนะจะสมมติเป็นแรงดึงจะสมมติเป็นแรงอัดสมมติไว้ก่อนได้ ถ้าเกิดว่าคำนวณออกมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่สมมุติเนี่ยเราก็จะพบว่าเครื่องหมายมันจะมีทิศทางตรงกันข้ามนะจากบวกก็จะกลายเป็นลบ อันมันก็จะเป็นตัวบอกเราเอง อันนี้ส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำกันก็คือเขาก็มักจะนิยมให้สมมุติให้เป็นแรงดึงไว้หมดก็หมายความว่า ลูกศรของแรงในชิ้นส่วนทุกชิ้นเลยมักจะพุ่งออกนะครับอันนี้คือที่เขานิยมทำกัน คราวนี้เมื่อเราเขียน free body diagram ของจุดต่อได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ เงื่อนไขของสมดุลนะครับเพราะว่าทั้งโครงสร้างอยู่ในสมดุลไอ้จุดต่อแต่ละจุดก็ต้องอยู่ในสมดุลเช่นเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่าที่จุดต่อเนื่องจากแรงร่วมศูนย์เนี่ยสมการสมดุลที่จะมาใช้ก็เลยมีแค่ผลรวมของแรงแนวแกน x กับผลรวมของแรงแนวแกน y ผลรวมของโมเมนต์ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้นะครับเพราะมันศูนย์แน่ๆนะ งั้นไอ้สมการ2สมการนี้ก็จะใช้คำนวณหาแรงในชิ้นส่วนที่เรายังไม่ทราบค่า คราวนี้จากหลักในการ แก้สมการพื้นฐานธรรมดาเนี่ยเราก็จะพบว่า เราจะแก้สมการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจำนวนของอันโนนกับจำนวนของสมการมันต้องสอดคล้องกัน ถูกไหมครับ นั่นก็คือถ้าสมมติบอกว่ามีอยู่2อันโนนเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมี2สมการเงื่อนไขในการที่จะใช้ แก้สมการไม่งั้นมันก็แก้ไม่ได้นะครับ ถ้าอันโนนมันมากกว่าจำนวนสมการมันก็แก้ไม่ได้มันก็ไปหาเงื่อนไขมาเพิ่ม งั้นตรงนี้เนี่ยเวลาจะวิเคราะห์ก็เลยต้องมาเลือกดูว่าเอ๊ะ แล้วจุดต่อไหนที่มันมีอันโนนนะครับ ไม่เกิน2เพราะถ้ามันเกิน2เนี่ยมันวิเคราะห์เลยไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างถ้าเรามาดู truss ในรูปนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าเขียน free body diagram ของจุดต่อ นะครับทุกจุดจริงๆเนี่ยเราจะพบว่า เบื้องต้นเลยยังไม่มีจุดไหนเลยที่จะมีอันโนนนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ2นะอย่างจุด A เนี่ย นะครับ ก็จะพบว่ามีอันโนนทั้งหมด4อันนี้คือเรานับ reaction รวมเข้าไปด้วยนะครับ นะ อย่างจุด B เนี่ย ก็จะมีอันโนนอยู่3นะครับเพราะมีชิ้นส่วนอยู่3ชิ้นเข้ามาประกอบกันอย่าง P นี่ไม่เรียกว่าเป็นอันโนนนะครับ P เนี่ยมันเป็นแรงภายนอกที่กระทำนะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนกำหนดว่าจะให้มีแรงหรือมีน้ำหนักอะไรกระทำเท่าไหร่ งั้นจะเห็นว่าเนี่ยอย่างจุด A เนี่ยก็จะพบว่ามีอันโนนอยู่4ตัวใช่ไหมครับแต่ว่าสมการมีอยู่แค่2นะจุด B เนี่ยมีอันโนนอยู่3ตัวนะครับสมการก็มีอยู่แค่2มันไม่มีในโครงสร้างนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีจุดไหนเลยที่มีอันโนนอยู่แค่2อันวิธีการที่เราใช้กันก็คือว่า เราก็จะมองว่าไอ้ truss ทั้งตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นวัตถุหนึ่งชิ้นนะ แล้วเราก็จะวิเคราะห์หา reaction ซะก่อนนะครับ เพราะถ้าเราวิเคราะห์หา reaction นะอย่างเช่นถ้าผมดูจอย A เงี้ยถ้ารู้ AX AY แล้วเนี่ย <coughs> ที่ free body diagram ของจุด A เนี่ย แทนที่จะมี unknown อยู่ 4 ก็จะเหลือ unknown แค่ 2 แล้วด้วย unknown 2 ตัวที่มีเนี่ย เราก็สามารถจะคำนวณหาได้ว่า แรงในชิ้นส่วน AH กับชิ้นส่วน AB เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่าไหร่ โดยใช้สมการสมดุลของแรงในแนว x กับ y นะจริงๆจริงๆไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็น x กับ y นะครับ ใน 2 ทิศทางที่ตั้งฉากกัน โอเคไหมครับ